โอ้ไม้ปรากฏครับ ไม้น้ำไหลไม้ปรากฏนี่ยังเคลื่อนอยู่พอกันครับ ใส่บ่ล่ะครับปลา <laughs> บ่กัดเลยดิ แกงปลา เอาเนื้อหมิน มาตกกลางคืนบ่กินดีบ่ครับไม้น้ำไหลนั่น สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่เลิงใหญ่ครับ หลังจาก น้องนี่มัน น้ำก็ขุ่นมาหลายเดือนแล้วครับ เกือบเกือบสามสี่เดือนแล้วมั้ง ที่ลงบ่ได้ครับ มื้อนี้ก็ กะว่ามาเช็กน้ำมั้งครับบ่คิดว่าสิลงได้หรอกครับ กะว่ามาเช็กน้ำเบิ่งว่า น้ำสิพอแนมเห็นอยู่บ่ นี่ครับไม้มื้อนี้ครับ น้ำก็ โอ้ก็ยังขุ่นคือเก่าล่ะครับ แนมบ่ทันเห็นปานใดดอกครับแต่ว่าก็ได้มาแล้วก็สิลองไปเบิ่งนำ ป่าบัวป่าผักตบพู้นล่ะครับ เพื่อมันแนมเห็นส่ำ ศอกส่ำใดครับ ฝนตกมา สองสามเดือนแล้วครับไม้นี่ ลงบ่ได้เลย นี่ครับ ไปยามใดสิใสใสบ่บุปีนี้ย้านมัน คันแม่น มื้อนี้แม่นแนมบ่เห็นก็สิแม่นพู้นล่ะครับปีหน้าพู้นที่ได้พ้อกันอีก ไปครับก็จั่งไปท่า ลุ้นนำกันครับว่า น้ำสิทางล่างสิใสส่ำใด ไปครับไปลุยไปลุยกันเลยครับ ห้อยปลาเล่นครับพี่น้อง ห้อยปลาเล่นเต็มไปเบิดเลยแต่ว่า คือบ่เห็นตัวน้ำมันขุ่นบ่ น้ำมันขุ่นแล้วมันหาตัวยากยากแหน่หน่อยครับ เราดำไปเรื่อยๆบ่ได้เราต้องดำอยู่ซื่อๆครับ น้ำมันขุ่นแนวนี้ ไปครับไปลุยกันต่อครับ ครับ วิธี น้ำขุ่นๆจั่งซี้ก็ ดำอาศัยดำอยู่นิ่งๆครับ ดำลงไปเลยก็อยู่นิ่งๆครับ ปลามันก็บ่เห็นเฮาคือกัน <laughs> ถ้ามันเห็นมันก็สิลอยเข้ามาเบิ่งดอกครับ น้ำติดใสเฮาก็จั่ง ดำไหลครับอันนี้น้ำมันขุ่น แนมแทบจะบ่เห็นจั่งซี้อาศัยดำ ดำลงไปนอนนอนอยู่ซื่อๆครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆมื้อนี้สิเหี่ยวเลยสิหมานก็จั่งไป หาลุ้นเบิ่งพุ่นล่ะครับ เบิ่งทรงแล้วคือสิเหี่ยวนี่ล่ะ <laughs> น้ำขุ่นครับน้ำแนมบ่เห็นเลย ไปครับไปลุยกันต่อครับ โอ้ปลานิ่นตัวนี้ครับพี่น้อง ไงครับ ตั้งแต่สามโลนี่ครับเลย เตรียมปืนไม้ครับนัดแรกครับ นี่เลยครับ น้ำขุ่นแห้งครับมื้อนี้แนมก็บ่เห็น ปลาก็ หาบ่พ้อดอกแนวนี้ สงสัยก็สิได้กลับแล้วล่ะครับ สู้ต่อบ่ไหว <laughs> ปีหน้าพุ่นล่ะครับจั่งสิได้ มาพ้อกันใหม่บัดนี้หนองนี่ คือสิบ่ใสง่ายดอกเลิงใหญ่ อาศัยว่ามา เทสปืนนำเนาะครับมื้อนี้ นะครับ ครับก็ขึ้นแล้วครับบาดนี้ครับ บ่หมานปานใดหรอกครับแต่ก็ พอแล้วแรงอยู่ครับ ตอนนี้น่าจะสองโลอยู่แล้วครับ น่าจะใส่สองโลแล้วครับ สายปลากดครับ ผู้ใดมัก ตกปลากด นี่ครับ น้ำไหลแล้วสิมันตกสะบ่ละมาแรง นี่ครับ สภาพไม้ก็ เป็นแต่มีปลากดปลานั่นเนาะครับเนาะ น้ำก็ไหลเตี่ยวต้นพ่อมันบกใสเตี่ยเด้อ สายปลากดสายเหยื่อเหม็นครับนี่นะมาตก เป็นตะเขาดีอยู่ครับ ไปครับก็กลับบ้านแล้วครับบ้านนี้ คือสิได้ตัวเดียวเองละ คือสิบ่ได้มาโดนเดี๋ยวครับบ้านนี้น้ำมันท่านได้ใส น้ำก็ยังขุ่น แนมก็บ่ท่านได้เห็นอยู่ครับ ครับ อาศัยมาได้ปืนใหม่ครับ <laughs> ไปเดาปืนใหม่มา อาศัยมา เทสปืน แกะยิ่งดีดอกครับสอดทะลุสอดสายเลย ไปครับคลิปหน้าก็จัง พอกันไหมครับ ว่าสิไป ยิงปลาซะอีกครับเมื่อนี้ก็ สวัสดีครับ